ช้างตื่นปัญหาเสียงดังขนาดนี้ นู่น เยอะธรรมดาและช้างเยอะ เมกะทรอนมาเองครับเมกะทรอน นี่ครับมีช้างหลายเชือกมากเลย ไม่แน่ใจว่าประมาณกี่เชือก30 เชือก40 เชือกได้มั้งครับตอนนี้ เดี๋ยวเราพาเดินดูรอบๆกันฮะ แน่แน่แน่ คนเยอะ คนก็เยอะช้างก็เยอะครับ เขามาลง ทะเบียนช้างตกงานกันนะฮะ จริงตกงานเต้บ่เนี่ย นี่เชือกกันเลยเนาะ ตรงนี้ก็มีครับ ข้างตรงนู้นก็มี ตรงนี้ก็มี หลายเชือกมากครับ ครับ ก็ตรงนู้นก็มี นี่มือมอเลยเหรอเนี่ย ชื่ออะไรครับตัวนี้
บุญชูครับ
อ๋อชื่อบุญชูนะ
คือ
กี่ปีแล้วตัวนี้ครับ4 ปีนะ ตัวนี้ได้ทำช่อง YouTube ไหมครับ
ไม่ครับ
อ๋อไม่ได้ทำนะ โอ้กี่เชือกเรานี้ครับเยอะมาก
ถ้าเอามาหมดเป็นร้อยครับ
อ๋อทำมาหมดเป็นร้อยเลยป่ะ นี่เขาเล่นอยู่เขาเล่น นี่ <laughs> โอ้นี่น่ารักจนนี่ถ้าเอาไปทำ YouTube เนี่ยคนดูเยอะนะถ้าทำ YouTube ชื่ออะไรบุญชูนะ บุญชูนะ
เพื่อนให้ทำทำไม่เป็นกับเขา
โอ้สมัครแป๊บเดียวให้เด็กเด็กน้อยแถวบ้านทำมันก็ได้ทำแป๊บเดียว แล้วก็เราก็แค่รอถ่ายวิดีโอลงแค่นั้นเองครับ แล้วก็
เพื่อนไม่ได้เดือนละ10,000 กว่านะ
ครับถ้าทำดีๆคนดูเยอะๆก็ได้เยอะอยู่ครับ ไอ้ของผมนี่ก็เพิ่งเริ่มทำได้เดือนเดียว
ช้างมันตัวเล็กมันยังไม่นิ่งกับเขา
นี่แบบนี้แหละคนดูเยอะซนๆแล้วภาษาเขา
ให้พวกไอ้ ทำได้มันก็ดีนะได้ค่ายากอะไร
ครับพอได้ค่าหญ้าเนาะต่อเดือน
ที่ FC เขาซื้อพวกสับปะรดอะไรให้
ครับ ครับ เออเออ นี่
คนติดตามเยอะไหมครับ
ของผมนะ ประมาณทำได้ประมาณ2 คนติดตาม2,000ครับ
คุณได้เดือนกว่า
ครับ
โอ้เยอะนะจริงๆ แต่พวกเขาลงยูทูบเนี่ยตื่นเช้ามาก็พูดเลยเนาะ
ครับ
วันละ2-3 เวลา3 ครั้ง
แต่ผมก็เพิ่งทำก็ยังพูดไม่เป็นครับเพิ่งหัดเน้นขายช้าง
เพื่อนผมก็ทำนะโอ้ที่เมื่อกี้มันไปรับช้างผมยังพูดเนาะ
ก็พูด
เขาก็พวกไอ้นี่เขาไอ้แสดงความคิดเห็นนะเขาว่าให้เขาลงยูทูบหน่อยก็ว่า
ครับเอาลงบ้างนี่ตัวนี้กำลังซนเลยนี่ นะ
ผมก็จะขอให้ทองคำไง
อ๋อทองคำนะ
ปันใจทำ
ครับ
คือให้ลูกสาวเขาจับ
ที่ครับที่ว่างาคอควายอย่างนี้เนาะทางเดินนะสวยอยู่ เดี๋ยว นะครับ เดี๋ยวเราเดินไปถ่ายกันหลายๆมุมนะครับ ไม่กระทอนเลยนะพี่เสียง
เมกะทรอนเลยนะ อยู่ในโลกทรานส์ฟอร์เมอร์
ช้างตื่นปัญหาเสียงดังขนาดนี้ นู่น เยอะเฮ้ธรรมดาและช้างเยอะ เมกะทรอนมาเองครับเมกะทรอน อือ อือ อือ
โชว์แสงโชว์แสง
โชว์สัญญานุภาพแล้วกูเสียงดังกว่าวันนี้ เยอะมาก
เมื่อกี้จะขอสับกะโหลกแบบดังเลย
โอ้
อันนี้เมตตามานี่คือแบบเหงาเลยนะ
วิ่งแล้ว <laughs> วิ่งแล้วเชื่อไหม
ไป
ไม่ตามมาวิ่งแน่นอนแหละ
ตื่นแน่หายอ่ะ
ไอตัวเล็กนู่นก็เอากับเขาหน่อยไอ้บุญชูน
คุณครูอยู่บ้านไหน
ลืมไม่ได้ทำ คุยกับเขาเรื่องนี้
บัวบานมาอย่างวะ
บัวบานน่าจะไม่ได้มาพี่ อยากเดินถ่ายอยู่นะพี่แต่มีแต่ไอตัวไม่มัดเชือกทั้งนั้นเลยอันตราย <laughs> พี่ตัวพวกนี้นะ เสียว
เนี่ยถ่ายคนอื่น
ครับ
ถ่ายแบบคนที่มารออะไรเงี้ยเราจะได้แบบว่าเออ
นี่ครับก็
มันเป็นงาน
รอลงนะมารอลงทะเบียนนะ ตรงนู้นก็มีเดินมาอยู่ ช้างเยอะมาก
ถ่ายทะลุไปถึงโน่นเลย
ครับ มีคนนั่งเก็บค่าบัตรด้วยไหม
นี่เก็บบอก
นั่นไงจุดจำหน่ายบัตรเขาอะ
โอ้นี่ ช้างแก่ช้างแก่
ครับ มีแก่มากเลย
โอ้โห กลับได้ยังกลับ ถูกจัง
อันนี้สูง สูงพร้อมเลย
อยู่ทั้งวัน ว่า เยอะอ่ะมันเยอะช้างมันมี สองสามร้อยเชือกมายังไงหมด
บางเชือกก็รับแขก ว่าใส่นี่ไป